สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเจอใครก่อนวันวาเลนไทน์ให้ได้ไปนั่งดินเนอร์กันสวยๆไหมนะคะ อันนี้ Starangel Astro นะคะ ดวงพังฟังทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ ถ้าใช่ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ มีหลายช่องทางให้ได้ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ถ้ากด Subscribe ในช่อง YouTube เนี่ย ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย เขาจะเตือนค่ะว่ามาแล้วจ้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตอนนี้มีการทำ Daily Horoscope ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงช่อง YouTube ค่ะ ลงเป็นช่อง อ่า ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ เพราะว่าคลิปเขาไม่ได้ยาวค่ะ ก็เลย อ่า ไม่ได้ลง YouTube แต่เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองร้อยเรียงดูอาจจะลงได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ Eight of Cups นะคะ Page of Swords Nine of Pentacles นะคะ Four of Pentacles แล้วก็ Five of Cups นะคะ ดูว่าคนที่ เอ่อ โสดวันอาทิตย์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้โสดนะ คืออาจจะเพิ่งเลิกรากับ อ่า ใครต่อใครไปเนี่ย ดูสิ เศร้าเหงาหงอยกันทั้งคู่เลยนะคะ ก็เหมือนว่าเลิกกันไป อ่า แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจเรื่องความรักอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อหน่อยแหละ แล้วค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เอาแต่งานแต่การนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้แบ่งเวลาให้คนรักบ้าง คือช่วงนี้เนี่ยคิดแต่ว่าจะทำเงิน คิดแต่ว่าจะทำ เอ่อ งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักก็อาจจะแบบเหงาเศร้านะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกไปดีกว่า แต่ถามว่าถ้าจะเจอใครในช่วง อ่า ที่จะถึงนี้ไหมก่อนวาเลนไทน์ ยังนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เจอ ช่วงนี้อาจจะ เอ่อ โสดไปก่อนก็ดีนะคะ ลองใช้ชีวิตโสดบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็มีความสุขกับ เอ่อ เพื่อนๆไปนะคะ หรือว่าไปดื่มไปทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่อย่างที่บอก คุณก็ค่อนข้างที่จะแบบพยายามที่จะ เอ่อ ทำงานเก็บเงินเนาะ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่อยู่ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคน ทั้งเขาทั้งเราก็ด้วยทั้งคู่ค่ะ เก็บเงินทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไปได้สวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ โอเค ของคนที่คุยกันอยู่หรือมีคู่แล้วนะคะ คนที่คุยกันอยู่เนี่ยอาจจะมีประกาศโชคดีนะ ประกาศประกาศประกาศแต่งงานค่ะ ประกาศแบบ ประกาศโจงครึ่มค่ะว่าจะแต่งงานแล้วหรือว่าจะมั่นแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะมีงานมงคลค่ะ มีงานมงคลเลยทีเดียว จะหมดเงินไปกับงานมงคลนี้พอสมควรด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ คุยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วเนี่ย คือมีอะไรเนี่ยนิดๆหน่อยๆกระทบกระทั่งกันเนี่ย ปล่อยปล่อยมันไปบ้างค่ะ อย่าเอามาคิด อย่าเอามาทำให้รกหัวใจนะคะ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย มีปัญหากันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเคยมีปัญหาแล้วประสานหัวใจกันแล้วเนี่ย ขอให้หัวใจที่ประสานเนี่ยมันอยู่ติดกันอย่างนั้นนะคะ อย่าให้มันแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงพังฟังทางนี้ Starangel Astro เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ